ตัวนี้สิเป็นระบบโซลาร์เซลล์ของเอื้อยเพิ่นทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่บนหลังคาพุ่นเนาะแต่ว่าก็น่าจะบ่เห็นปานใดเนาะนี่ระบบเพิ่นก็สิมีบอกข้างๆนี่ชัดเจนเลยการใส่อ่าสายไฟแต่ละสายไฟเสียบเข้าเสียบเข้าแต่ละอันเนาะเวลาแดดมันมืดก็ให้มันมืดไปนำเวลาแดดมันมีก็ให้มันมีไปนำเพราะว่าคันว่าสิไปหวังแบบให้แบบว่ามีแบตเก็บทั้งเว็นทั้งคืนมันบ่จำเป็นเพราะว่าเฮาเก็บน้ำเฮาเก็บเฉพาะแต่เช้าฮอดแลงก็พอละทุกคน ตอนนี้ เอ้ยไอ้โรถเรากำลังเอางัวเข้ามาแรงเนาะทุกคน นางค่ำกับนางคูนว่ะ <laughs> อ้าวกินเอาใส่หมด สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะก็เป็นตอนช่วงเวลาค่ำๆทุกคนโอ้โหมื้อนี้ก็ค่ำๆอีกแล้วเฮาสิมาปลูกผักแต่ว่าก่อนอื่นหมดตัวสิมาเบิ่งเรื่องโซลาร์เซลล์เนาะที่จริงตัวก็ได้ศึกษาไปนำเอื้อยเพิ่นแล้วเอื้อยเพิ่นก็พาตัวไปเบิ่งแล้วแต่ก็ยังบ่ได้แบบอ่าถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเทื่อน่ะระบบโซลาร์เซลล์อยู่นี่ของเพิ่นก็คือนี่ทุกคนเห็นแท่งสองอันนี้บ่เป็นแท่งเก็บน้ำทั้งหมดเด้อทุกคนเด้อน่าจะหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งหกแท่งเจ็ดแท่งประมาณเจ็ดแท่งนี่แหละทุกคนนี่อันนี้ก็แม่นตัวเก็บน้ำบาดาลตัวเก็บน้ำบาดาลคือกันอันนี้ก็ได้นี่สองแท่งเนาะแล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้สิเป็นบ่อโอ้ทุกคนเราเลี้ยงหอยตายทุกคนตัวบ่เคยมาเบิ่งบ่นี่จักเทื่อเทื่อตัวก็หากบ่ฮู้ว่าเราเลี้ยงหอย <laughs> หากบ่ฮู้อีหลีทุกคนว่าเพิ่นเลี้ยงหอยอยู่นี่อันนี้เป็นปลาปลาหางนกยุงเนาะทุกคนอันนี้ก็ปลาหางนกยุงแล้วตัวนี้นี่ก็สิเป็นต่อท่อท่อขอต่อเนาะที่หลายคนก็น่าจะฮู้จักมาแล้วว่าการใส่ขอต่ออยู่นี่นี่แล้วก็การที่ใส่ท่อตัวนี้เนาะเป็นตัวที่ว่ายึดน้ำบ่ให้น้ำมันไหลออกเวลาเฮาดึงตัวนี้ออกมันเป็นของอขึ้นมาเทิงนี่เด้แล้วเอาท่อตัวนี้ซุบออกปึ๊บออกมานี่น้ำก็สิไหลออกเนาะคันว่าเฮาเสียบเข้าคืนเอ้ยเอ้ยบ่เห็นบ่เสียบเข้าคืนทุกคนปึ๊บปึ๊บเข้าไปน้ำก็สิอัดคืนเนาะแล้วตัวนี้ทุกคนสิเห็นปากท่อนี่บ่อ่ามืดๆแล้วเนาะทุกคนเนาะขอโทษขออภัยน้ำลายถ้าแสงมันสิมืดท่อท่อตัวนี้เวลาฝนตกเพิ่นก็สิใส่เพียงนี้เนาะเอาประมาณนี้หลังจากน้ำที่ว่ามันฝนตกที่ว่ามันสิล้นน้ำมันก็สิลงท่อตัวนี้แล้วมันก็สิไหลออกเฮ็ดให้ปูปลาเฮาออกจากท่อนี่บ่ได้เนาะก็สิเฮ็ดให้น้ำมันไหลออกมาแล้วมันก็สิลงมานี่เวลาน้ำมันสิล้นเพิ่นก็สิเฮ็ดระดับน้ำทุกท่อเลยทุกคนเบิ่งนี่นี่เห็นบ่น้ำมันก็สิซ้ำนี่ตลอดเนาะเวลาฝนตกมาเนาะมันก็สิบ่ล้นออกเวลาเฮาเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งอย่างก็สบายๆเนาะอันนี้เป็นแท่งที่เพิ่นหักออกมาใหม่ทุกคนเป็นแท่งที่อ่าใส่เอาอันนี้ต้นกล้วยที่ซับมื้อนั่นแหละซับไว้ซับไว้แล้วก็ใส่เนาะเพื่อให้แบบต้นกล้วยปฏิกิริยาแล้วให้มันเป็นไข่มืนๆแล้วก็ให้กัดพวกปูนใหม่ๆนี่มันออกไปได้เนาะให้ในป่าเฮาบ่ตายเนาะนี่อันนี้ก็ท่อไม้อันนี้ก็ท่อไม้ทั้งหมด นี่ อันนี้ก็สิเป็นแท่งน้ำพุ่นเนาะตัวนั้นสองแท่งสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งหกแท่งเจ็ดแท่งทั้งหมดแท่งใหญ่ๆนี่นะเดี๋ยวออกไปทางหลังพุ่นเนาะวันนี้ไปบ่ได้อึ๊บไปทางนี้เดี๋ยววนไปทางหลังนิดนึงเนาะอืมอันนี้ก็สิเป็นการต่อน้ำจากอันนั้นหมดเนาะโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เอาข้าน้อยข้าพเจ้าบ่ได้มารบกวนเด้อ <laughs> มืดๆนิดนึงเนาะทุกคนไก่มันกะมันกะย่านย่านเฮานิดนึงนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้สิเป็นระบบโซลาร์เซลล์ของเอื้อยเพิ่นทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่บนหลังคาพุ่นเนาะแต่ว่าก็น่าจะบ่เห็นปานใดเนาะนี่อันนี้เป็นระบบระบบไฟของเพิ่นเนาะอันนี้สามารถไขเบิ่งได้การต่อท่อก็มีอยู่นี่บ่ได้ยากเนาะอึ๊บนี่อันนี้นี่มันมืดแล้วทุกคนมันมืดแล้วก็เพิ่นบ่ได้เก็บแบตนะเพิ่นเฮ็ดแบบบ่เก็บแบตเนาะอึ๊บนี่อันนี้เนาะเกือบหักให้เพิ่นแล้วเนาะ <laughs> ไข่แห้งเกินนี่ระบบเพิ่นก็สิมีบอกทางข้างนี่ชัดเจนเลยการใส่อ่าสายไฟแต่ละสายไฟเสียบเข้าเสียบเข้าแต่ละอันเนาะอยู่นี่หมดค่อนข้างว่าบ่ได้ลำบากเนาะตัวนี้ระบบนี้อ่าติดคืนก่อนปึ๊บนี่ตัวนี้นี่ก็คือไฟบ่ทันมีแล้วทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใส่แบตเนาะเพิ่นว่าใส่แบตมันเปลืองละล่ะตัวนี้มันตกกันฟ้าผ่าเนาะตามที่เอื้อยเพิ่นบอกตัวกันฟ้าผ่าให้ในเวลาฟ้าผ่ามาตัวนี้สิเป็นสายดินหักห้องแล้วก็ดึงลงไปลุมพุ่นเนาะแต่ว่าอ่าตัวนี้นี่นะคันว่าเราบ่ใส่น่ะมันสิเฮ็ดให้ตัวเครื่องนี้ของเรานี่มันเพไปเทื่อนึงแล้วเราว่านะมันพังไปเทื่อนึงแล้วก็เลยว่าต้องได้ใส่เนาะแล้วก็สายตัวนี้เนาะเห็นบ่สายตัวนี้มันสิดิ่งมาพี่แล้วก็ทุกคนเห็นนี่บ่นี่ตัวนี้เป็นตัวท่อแล้วก็ตัวต่อใส่ไดเนาะแล้วก็ลงไปลุมหั่นให้แบบต่อน้ำเข้าไปเทิงนี่เลยแล้วก็เราสิมีหลายระบบเลยทุกคนนี่เห็นบ่มันสิต่อแท่งน้ำเข้าไปตัวนี้คันเราปิดตัวนี้มันก็บ่ไปละน้ำมันสิบ่ขึ้นน้ำแท่งละเวลาตัวนี้นี่นะทุกคนของเรานี่ก็คือเวลาแดดออกเนาะเวลาแดดออกมันจึงสิมีน้ำเข้าไปมันจึงสิมีน้ำเข้ามาตัวแท่งแล้วนี่คันว่าแดดบ่ออกมันก็บ่มีเพราะว่าเราบ่ได้ใช้แบตเตอรี่แล้วว่าการใช้แบตเตอรี่นี่มันสิเฮ็ดให้แบบว่าแบตเตอรี่มันตัวเก็บไฟนี่มันมักสิเพทุกคนคันมันมักเพเราก็ตัดปัญหาโดยการที่บ่ใส่มันไปเวลาเวลาแดดมันมืดก็ให้มันมืดไปนำเวลาแดดมันมีก็ให้มันมีไปนำเพราะว่าคันว่าสิไปหวังแบบให้แบบว่ามีแบตเก็บทั้งเว็นทั้งคืนมันบ่จำเป็นเพราะว่าเฮาเก็บน้ำเฮาเก็บเฉพาะแต่เช้าฮอดแลงก็พอละทุกคนตัวนี้เราเว้าอันนี้คำเว้าของเราเด้ออันนี้ตัวก็ได้ยินมาจากเราบ่ได้จดบ่ได้แต้มในจื้อในสมองล้วนๆ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นให้มันล้นในท่อนี่ทุกคนเห็นบ่ท่อตัวนี้ สายตัวนี้มันสิต่อเข้าท่อทั้งหมดเลยตัวนี้สองแท่งนี่ต่อเข้าหมดแต่ว่าแท่งตัวอยู่ฝั่งนั้นกับต่อท่อคือกันทุกคนสิสังเกตเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแท่งอยู่ฝั่งนั้นสิต่อจากท่อนี้เพราะว่าแต่ละแท่งนี่นะที่ว่าเราเฮ็ดท่อตัวนี้ต่อเข้าไปเนาะหลังจากมันล้นตัวนี้ล้นตัวนี้มันก็สิเฮ็ดให้แบบว่าอ่าท่ออยู่ก้องน้ำเราสิสามเราสิต่อท่อไว้หมดเราสิแบบเฮ็ดลอดใต้ดินนี่ทุกคนลอดใต้ดินนี่ไปเข้าแต่ละแท่ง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 ให้มันหมดเพราะว่าคันมันล้นนี่มันก็สิต่อลงไปลุ่มแล้วก็ไปเข้าแท่งพุ่นโดยที่เราฝังดินเนาะท่อน้ำเราสิฝังดินแล้วก็ลงไปสู่ท่อแท่งอื่นๆเพื่อให้แท่งอื่นๆเต็มน้ำทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ว่าเราเฮ็ดมาแต่ก็อืมตัวนี้ทุกคนเห็นบ่เออตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นต่อตัวต่อท่อไปพี่เนาะตัวนี้ก็เราเฮ็ดแบบระบบแบบหมุนๆ <laughs> ระบบแบบหมุนๆเนาะตามที่เอื้อยเพิ่นบอกเนาะนี่ตัวนี้เราก็สิต่อท่อมานี่เพื่อให้แบบว่าขั้นปิดตัวนั้นเราก็สิสามารถแบบเปิดก๊อกตัวนี้ปุ๊บเวลาแสงแดดเอาแต่เฉพาะแสงแดดออกเด้อทุกคนคันแสงแดดบ่ออกก็คือบ่ได้น้ำตัวนี้เราสิต่อแล้วก็ตัวนี้เราสิต่อแบบไปหดต้นกล้วยแล้วเนาะหดต้นกล้วยเราอยู่ทางในพุ่นแต่ว่ามันสิมืดๆนิดนึงแล้วเนาะทุกคนก็มีหลายๆหลายท่อเลยนี่แล้วก็อยู่แจนั้นพร้อมอ่ะเดี๋ยวตัวสิไปเว้าอยู่นี่ก่อนอ่ะอยู่นี่ก็คือสิแจ้งพอแล้วเนาะการที่เราต่อท่อแล้วก็เอาเฉพาะตอนตอนสวยนะทุกคนเอาเฉพาะตอนสวยบอนที่ว่ามันมีแดดเวลาแดดมันมาเวลาแดดมันมาแล้วก็สิสามารถต่อไปหดต้นกล้วยคันมาเราบ่หดแล้วก็เข้าแท่งโดยเฉพาะโดยตรงเลยเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนระบบนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเฮาบ่จำเป็นต้องไปเปิดมืดเว้นมืดคืนเพราะว่าเฮาสิเอาน้ำก็เอาแต่ตอนตอนเว้นอย่างประมาณนี้หั้นนะโดยที่โดยก็ศึกษามาน้ำลาวก็เป็นประมาณนี้เนาะนี่ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนการต่อโซลาร์เซลล์แต่ว่าการต่อท่อตัวกับบ่ฮู้เท่าว่ามันสิเป็นอะไรอืมตอนนี้ <coughs> เอ้ยไอ้โรถเรากำลังเอางัวเข้ามาแรงเนาะทุกคนนางค่ำกับนางคูณว่ะ <laughs> งัวยักษ์ทุกคนอันนี้แม่แม่เพิ่นสิเป็นนางค่ำลูกสาวเพิ่นสิเป็นนางคูณเนาะ <laughs> งัวยักษ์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 ยุงกัดเพิ่นหลายเด้เพิ่นรูปแล้วก็บ่ว่าหยังให้คันว่ายามบ่มีหยังก็มักสิบ่ให้จับมักสิบ่ให้จับเจ้านี่นะอืม มีเนาะทุกคนระบบโซลาร์เซลล์ที่เราได้ฟังจากเอื้อยเพิ่นแล้วก็เราก็มามาต่อให้ทุกคนได้ฟังนำกันต่อเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปนั่นแล้วเนาะโอ้ไอ้รถสิตัดหญ้าให้งัวว่ะโอเคเดี๋ยวตัวสิไปฉีดยากันยุงก่อนรู้สึกว่ายุงมันพิลึกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ไปฉีดยากันยุงให้กับตัวเองก่อน <laughs> แล้วโดยสิมาขนหญ้าสวยไอ้รถแล้วก็จึงสิไปปลูกผักสลัดอีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิลงอีกแปลงนึงทุกคนก็ถือว่านี่ก็เป็นบทเรียนที่ตัวได้ฟังจากเอื้อยเพิ่นมาตอนนี้เอื้อยเพิ่นไปไปอ่าอิหยังก็ไปไปบอนห้านสะดวกซื้อดอกดีดีเมียงนี่แหละดีแท็กดีแม็กบ่แม่น <laughs> ขึ้นบ่ออกแล้วนะทุกคนจื้อบ่จื้อละนะแขกเฮาตลอดอยู่ทุกมื้อก็เฮาอยู่นั่นแหละไม่มาแล้วเฮามาสืบต่อเบิ่งนางค่ำกับนางคูนก่อนเนาะคุณแม่ค้ำคุณแม่ค้ำครับเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นกินหยังเอื้อเอื้อเอื้อลอดเข้าไปนิดนึงเนาะขยัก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 สบายใจเสื่อมเนาะยอดน้ำกินก็มีคนเอามาให้กินโอ้ยุงกัดได้หั่นเนาะ <laughs> งัวหมักไหม้เลยทุกคนอันนี้เนี่ยงัวกินหมักไหม้มันกินในหมักไหม้เลยอืมไอ้รถกำลังไปเอาหญ้าอยู่พุ่นนะไปเอาหญ้าให้พวกเพิ่นรอดเอื้อหญ้าก็ต้องเอาตอนค่ำตอนมืดไอ้รถเฮ็ดมักเฮ็ดเวียกกลางคืนนะทุกคนเฮ็ดเวียกกลางคืนตลอดเนาะกลางเว้นเราบ่อยากเฮ็ดนี่เอาได้หญ้าละ
ตั้งไม่ก่อน
หืม
วนให้ไหวออก
อืมนี่เนาะหญ้าที่ได้ทุกคนตัดอยู่นี่เลยทุกมือก็เป็นการตัดหญ้าไปในโตแน่แล้วก็ให้งัวกินแน่
มันต้องเสียหยาสิ
<laughs> แม่นบ่ต้องเสียหญ้าทิ่มทุกอย่างก็คือบ่มีอันใดทิ่มนะอันใดเป็นที่จริงหญ้าที่ว่าเหลือนะทุกคนหญ้าที่เหลือเบิ่งสิไปทายทุกคนเบิ่งหญ้าที่เหลือให้กินจากงัวจากกันนะนี่นะที่เป็นหญ้าที่มันบ่กินแล้วนะทุกคนก็สิมาเบิ่งว่ามันกองอยู่นี่เห็นบ่กองอยู่นี่นี่นะบ่แม่นว่าเอาทิ่มเด้ทุกคนเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยต่อเพราะว่ามันสิผสมกับพวกขี้สองขี้สองนางนี่เนาะมูลมูลของสองนางนี่แล้วก็สิกลายเป็นปุ๋ยสัตว์เลิศเนาะนี่งัวยักษ์ทุกคนปุ๋ยเต็มเลยเห็นบ่มูลเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวตัวไปเก็บหญ้าก่อน โอ้โห มันมืดเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้เราได้หญ้าละ เอ้ยเฮ็ดเวียกกลางคืนก็สิลำบากหน่อยนึงเนาะ อ้าว กิน เอาใส่หมดเข่งเลยนะทุกคนเนาะ หมดเข่งมีสำเร็จก็ใส่ซะมัน เดี๋ยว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  เฮ้ย อ้าว กินตามอะไรนี่ใส่ เอา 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 ซ้ำสิกินไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม ให้จับได้เถอะเอามาให้ก็เอามาให้ละ <laughs> นางคูณนางคูณจับไหน จับกับบ่ได้เนาะเอาไปปลูกผักต่อเฮาวะดิ แล้วเวียกงัวละ เนี่ยทุกคนเนาะตอนนี้เราสิมาเริ่มปลูกผักแล้ว นี่ อันนี้เป็นขั้นตอนแบบ ขุดขุมทุกคน ให้มันซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็จัดเลี้ยงมันพอดีแล้วก็ ซัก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  คิดว่าสุดนี้น่าจะปลูกแล้วไวกว่าเก่านะเพราะว่า ได้เฮียนฮู้มาได้แล้ว <laughs> น่าจะไวกว่าเก่าสุดนี้นี่ ไม่ นี่ เอามาจากรางเอามาสองรางบ่ เบี้ยมันนะ
เกือบสี่พุ่นล่ะสาม
สี่เหรอ โอ้แต่กับฮู้เก่าเนาะว่าสิเอาตัวใด เดี๋ยวถ่ายให้ตัวนี้แล้วแล้วก็จึงสิเฮ็ดต่อ มาค่อยๆให้มา
มาตามเบิ่งดิ เพราะว่าสิเอาแนวทางนี้นะ เอาแนวเพราะว่านะเราสิปลูกตัดอีกตาเอาแนวมันขีดออกมา เราประกาศพักไว้
นะทุกคนตอนนี้เขาก็ได้ซักก้าไปที่เฮียบห้อยแล้วเดี๋ยวสิเอาเบี้ยมาลงเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็น้ำฮดแล้วก็ไปที่เสร็จสิ้นทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนาะตัวนี้มันตัวที่ไอ้ไอ้โรดเราแปลงนานไว้เรียบร้อยแล้วเราคุ้นนี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตากไว้ประมาณสองสามมื้อเนาะตากไว้ประมาณสองสามมื้อแล้วก็จากนั้นก็สิเอานี่แหละเริ่มแปลงปลูกผักเลยเนาะเพราะว่าแดดก็สามารถฆ่าเชื้อมันได้หลายเติบละวันนี้ก็นี่ตอนนี้ไปเอาก้ามาละก้ามาประมาณสามสี่กระถาดแล้วก็เดี๋ยวตัวสิมาเฮ็ดเนาะคิดว่าถ้าเบิ่งเด้อวันนี้นี่สิเฮ็ดแบบไวๆให้เบิ่งไวสุดที่สิไวได้เพราะว่าเราเคยเฮ็ดแล้วเนาะใช่ละอันนั้นดิ
อันใด
โอ้ยบวงอยู่ตรงโซ่งค่อย
เอาให้ตัวเลย
เอาทุกคนวันนี้เราสิมาเริ่มปลูกผักเลยเนาะคิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะไวอ้าวอันนี้เริ่มจะแจกพี่เลยป่ะ
เนี่ย
ได้ขายทุกมื้อทุกคนผักนี่เพราะว่ามีคนมาสั่งทุกมื้อ <laughs> เอ้ยเอ้ยยุงกะกัด
เจ้าฉีดดิเล่าไปใส่เลย
ค่อยฉีดแล้วดิฉีดใส่แล้ว เหนื่อยขนาดไหนสุดนี่หากว่าโหดน้ำมันหรอเหนื่อยกว่าสุดก่อนอีก
เหนื่อยบ่
แม่น
ดินคนละแบบ
นี่คนละแบบกันเนาะ
แม่นอ้ายก็ว่ามันเหนื่อยอยู่ขนาดบ่รดน้ำเดะนี่ รดน้ำแต่เว็นพู้นแต่บ่ายแต่เที่ยงพู้น
ค่อยๆดึงออกอ่ะ คันว่าใส่อะนะบ่วงจิ้มแล้วมันรู้สึกมันเละ
ดินเพาะเมล็ดอะนะ ดินเพาะกล้ามันน่าจะเป็นตัวละโต คนละคนละกระบะไม่ได้คือกัน
อ่ะใจเย็นไหม
นี่นะไปเรื่อย
สิเลี้ยวไว้เด้ขึ้นไปนะ
ลาวบ่พอ ไปตัดแล้วบ่
แม่น
เฮ็ดจักนาที
สิบแปดนาทีหาสามนาทีแหละพอดีพอดีพองาม
ยาวหลายคนก็เบิ่งเบื่อแม่นบ่
อืมประมาณสามนาทีระยะเวลาเขาเบิ่งพอดีส่วนหลายมีคนมาบ่
มาไส
มามาแล้วนี่น่ะ
มามีมาคือโตนี่
แม่น
บ่ค่อยได้รับ
บ่ค่อยมีบ่
แต่มาเป็นกลุ่มเขามาบ่ม
เลย
เราบ่ค่อยรับเที่ยว
บ่ฮับเที่ยว
มาเที่ยวมาหยัง
อืม
มาได้เขาก็แบบมาเบิ่งเขาก็เมือ
โดย
เขาก็สอนนิดหน่อยสมัยบ่เป็นกลุ่มสาวสามสิบคน
มาเป็นโรงเรียนเนาะ
โควิดมาก็เงียบไปแล้วบ่ค่อยได้ไปในปลายปีนะหลาย
อืมก็เจอบ่คือหมู่ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ได้ปลูกจนสุดพุ่นละอืมแป๊บเดียวทุกคนแป๊บเดียวก็แล้วละวันนี้ก็ได้หดน้ำละ อืม ปลูกผักนี่ก็เอาแบบเจ็บหลังเสียได้นี่นะ เฮ็ดกลางคืนเนาะทุกคนเนาะ น้ำนี่ก็บ่ค่อยบัดแห้งทุกคนบ่เพราะว่าปั๊มมันแบบปั๊มมันเฮ็ดเวียกนะ สิได้เฮ็ดแบบนี้เนาะแบบปุนๆฝอยๆนิดนึงเพราะว่าหดผัก ให้แบบจ้วกบ่เดียวมันก็ออกหมดเลยแหละ อ่า เฮ็ดกลางคืนก็ดีคือกันเนาะเพราะว่า อ่าต้นไม้ กกผักพวกนี้มันเพราะว่ามัน มันยังอ่อนโยนอยู่เนาะมันยังบ่ทันแข็งแรงเทื่อบ่ให้มันถึกแสงแดดเทื่อเนาะเฮ็ดกลางคืนก็ เป็นอีกวิธีนึงที่ว่า ดีเนาะแต่ที่จริงก็เฮ็ดตอนเช้าดีกว่า อืม พอให้ลงดินแล้วก็ได้เอาน้ำรดแล้วก็พอให้มันซุ่มเนาะหลังจากนั้นก็ นั่นแหละแสงแดดมันถึงมันก็มีตัว นี่เนาะตัวทั้งเครื่องนี่พอได้กั้งให้ เอาละทุกคนเนาะตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็แล้วไปอีกเวียกนึงที่ว่าเป็นเวียกปลูกผักแล้วก็เฮาก็ได้แนะนำเรื่องโซลาร์เซลล์ที่จริงก็แนะนำให้ตัวเองแหละแล้วก็อยากให้ทุกคนคนอื่นที่ว่าบ่ฮู้เรื่องโซลาร์เซลล์ได้ฮู้นำเนาะทุกคนเนาะอันนี้เฮาก็ได้ฮู้จากเพิ่น ก็สำคัญก็คือ คันสิเอาน้ำใส่ถังแล้วแม่นบ่ต้องใส่แบตเตอรี่เพราะว่า แบตเตอรี่มันมักพังทุกคนมันมักเพแล้วก็มัก ต้องได้เปลี่ยนใหม่ประจำนะก็เลยตัดปัญหาก็คือบ่ต้องใส่ใส่แต่ให้มีตอนช่วงมีแสงแดดแล้วก็เราจึงได้นำใช้ไฟฟ้าเนาะคันเราบ่มีไฟฟ้าเราบ่มีแสงแดดก็ปะเราก็บ่ต้องจำเป็นต้องดูดหลายปานนั้นเนาะในช่วงที่ฟ้าบดฟ้าบดที่ว่าบ่มีแดดฝนมันก็ต้องตก ฝนที่ว่าตกมันก็ นี่แหละทุกคนเพิ่นก็สิเฮ็ดท่อแบบ ต่อลงมาแท่งนะจากหลังคาก็สิเฮ็ดต่อลงมาแท่งต่อลงมาแท่งให้มันได้หลายๆที่สุดฝนอยู่นี่ก็คือเก็บน้ำในตลอดปีเนาะทุกคนเนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Garden Tree ให้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า